ใครที่ไปทานนะคะ อย่าลืมสั่งไข่ปูมาทานกันนะคะ เขาจะใส่ในหม้อเล็กๆแบบนี้ค่ะ ย่างบนเตาถ่านนะคะ สะใจมากๆเลยค่ะพี่น้องคะ แซ่บ สี่สิบนาที เอ้า กินไป อันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดด้วยนะคะ
Ça fait tir pour rentrer dans la chambre, elle va dire je mange une glace.
นี่ น่า ทานมากเส้นเล็กค่ะ
<laughs>
เวลาอิ่มข้าวต้มไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารมื้อเช้าของเรานะคะ
Si je plante et que ça
ดูไม่เหมือนมื้อเช้าเลยนะคะ เห็นอะไรก็หิวก็อยากไปหมด เธอบอกว่าวันนี้จะทาน ไม่เยอะเท่าไหร่ช่วงเช้านะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันจะมีอาหารแบบอร่อยๆอีก แต่ว่าแกก็อดใจไม่ไหวนะคะดูสิคะอาหาร
It's a check, papa.
น่าทานมากๆ
Je te fais cadeau de, je te, je te fais cadeau de quatre cents euros pour que tu me bois. Mais t'as pas dit ça? Mais t'as pas dit ça?
พอทานอาหารเช้าเสร็จนะคะ ก็เป็นช่วงที่หลารอคอย นั่นก็คือมาเดินที่ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ มาเดินดูของสวยๆงามๆ เดินดูอาหารการกิน เดินดูเสื้อผ้านู่นนี่นั่น เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เดินไปเดินมาก็จะเที่ยงแล้วนะคะ พากันรู้สึกหิวแล้วค่ะ ก็เลยเดินมาดูรายการอาหารในห้างนะคะ ว่ามีร้านไหนน่าทานบ้างนะคะ แต่ปรากฏว่าพี่น้องคะดูสิคะน่าทานทุกร้านเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าจะทานร้านไหนดี พี่น้องคะดูดูดูรายการอาหารมาหลายคักหลายแน่แท้ ในที่สุดเราก็ได้ร้านอาหารที่ถูกใจวันนี้พวกเราจะไปทานบุฟเฟ่กันนะคะ ที่ร้าน Wisdom International Buffet ค่ะ เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาทานกันนะคะ ก็จะงงๆนิดหน่อยค่ะ สั่งอาหารก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ แต่พนักงานก็น่ารักค่ะ คอยบริการเป็นอย่างดีเลยนะคะ
หมวดหมู่เลยนะคะ ตรงนี้ต้องได้ไม่เกิน สิบ รายการนะคะ จากนั้นให้ลูกค้าส่งรายการปุ่มสีส้มนะคะ
อืม
ส่งเสร็จแล้วมันจะเด้งกลับไปเป็นปุ่มสีเขียวอีกรอบนึงก็ลูกค้ากดปุ่มสีเขียวอีกรอบนึงเพื่อให้มันขึ้นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อ ก็คือสั่งได้แค่สิบครั้งละสิบรายการ
ครั้งละสิบรายการใช่ค่ะลูกค้าสั่งได้เรื่อยๆเลยนะคะ
อ๋อ น่าอร่อยนะ
Voilà,
อันนี้ให้ป๊าป๊า
la couleur.
โอ้น่าทานมาก เลย
Il y a des sushis. Il y a Japon, thaïlandais et chinois.
อันนี้ซุปซุป ซุป นี่ซุป ซุปวากิวเนื้อก๋วยเตี๋ยว เอาเนาะ กินด้วยกัน อ่า วากิว ทำไมเอาตำปูนาไม่ต้องเอาตำไทย อันนี้มีแค่นี้เหรอ นี่ไงข้างล่างอ่ะ
อันนี้
เอ่อ ตำ ตำหลวงพระบาง ตำปลาร้านี่ตำปลาร้า
เผ็ดกลาง
ตำปลาร้าเผ็ดเผ็ดน้อย เผ็ดกลางนั่นนี่กลางกลางกลางเออนั่นแหละ
เผ็ดกลาง
เผ็ดกลางลา
เอาอันนั้นไหมเอาก่อน
โอ้ย ปวดแขน แซลมอน แซลมอน ลูกแซลมอน
ชิคเคทพิงค์นะคะ สมูทตี้นะคะ ลูกค้าจะมีส่วนผสมของกล้วย สตรอเบอรี่ ครีมนมมะพร้าวพุทราแล้วก็นมอัลมอนด์นะคะ
ค่ะ เอาสีแดงค่ะ
สีแดงนะคะ
ค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้สไปซ์แก้วหนึ่งค่ะ อืม ค่ะหอยนางรม
Et ça, ça va.
ค่ะขอบคุณค่ะ
C'est petit, mais t'avais pas trop faim.
หอยนางรมทำไมเราสั่งทำไมยายไหมสั่งมาตัวเดียวแบบนี้ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวสั่งใหม่ ลืมกดเพิ่มจำนวนนะคะ
Voilà, c'est vrai, il est content.
ขอบคุณนะคะ
จะเป็นสมูทตี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ แซลมอนนะ เอา แซลมอนสดๆ
C'est c'est mille cinq cents par personne.
อร่อยจัง
ไม่เอาอะไร
อืม อ่า มีข้างล่างมีอีกไหม ข้างล่างก็มีอีก อ่าร้อนๆนี่ของไอ้บุญเถิงเลยค่ะ ไอ้บุญเถิงแกชอบ
โอเค
อืมกินเล ย
C'est meilleur goût comme ça. Avec la baguette.
สมมติ
ส้มตำสิลูก
กินได้ไหม
ได้ลูกสั่งใหม่
ซื้อสั่งสองอันอีก
สั่งใหม่เลย
สั่งแล้ว
สั่งแล้วเหรอคะ อ๋อ สองชิ้น
วางเงิน
ค่ะ เป็ดปักกิ่ง ลองชิมเป็ดปักกิ่งนะคะ ไม่ได้ทานเป็ดปักกิ่งมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ แล้ว ก็ม้วน ทำไมก็ลืมแล้วนะคะว่าทานยังไง น่าจะประมาณนี้นะคะ ใครที่ไปทานนะคะ อย่าลืมสั่งไข่ปูมาทานกันนะคะ เขาจะใส่ในหม้อเล็กๆแบบนี้ค่ะ ย่างบนเตาถ่านนะคะ เอ่อ ขอบอกว่านะคะ จะมีความหอมอร่อยมากๆค่ะ อย่าลืมสั่งมาทานกันนะคะ เมนูนี้ แบบนี้นะคะ ไข่ปูค่ะ ไข่ปูย่างนะคะ นี่ค่ะ เพิ่งเคยทานค่ะพี่น้องค่ะ
อืมมาแล้วก็ติ่มซำนะคะ
แต่ติ่มซำที่นี่แบบเด้งๆดึงๆมากเลยค่ะ ไอ้บุญเถิงแกทานไปทั้งหมดแปด แปดถ้วยแบบนี้ค่ะ ไข่ปูค่ะ มันมันค่ะ ชิม
Bien aussi, là, regarde.
ไข่ปูทั้งนั้น เลย
Ah, je mange bien aussi, moi, mais.
Tu connais le banana chocolate, je sais.
อื ม
Ouais, c'est vrai que je connais, mais
มัน
moi, après, j'ai trop de sucre.
ทานกับข้าวสวยอร่อยนะคะเนี่ย
J'ai trop de
นี่นะคะ
Je demande même pas là.
กระเพาะปลาน้ำแดงนะคะ เห็นดำๆแบบนี้นึกว่าเลือดนะคะ นึกว่าเลือดหมูจริงไม่ใช่ค่ะ เป็นเห็ดหอม นะคะ
Mon ami, c'est faut pas oublier, hein.
อัน นี่ค่ะ เป็นเห็ดหอมค่ะ สี่สิบนาที เอ้า กินไป ไอศครีมทุเรียน นี่ค่ะ เอาก้อนเดียวพอนะคะ snack ของอินเดียเหรอคะ
เรียกว่าปานิปุรีครับ
อ๋อ
ซอสมะขามน้ำมะขามครับ อันนี้เป็นสาระแหน่แล้วอันนี้เป็นเป็นไส้ของตัวเนี่ยครับ เวลาเวลาเคาะนะ
หยิบมาดมได้ อ๋อค่ะ
กระเพาะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว มากเลย เพิ่งเคยเห็นค่ะ
นะครับ
อันนี้เป็นซอสสะระแหน่นะคะ เนี่ย ซอสใส่ไส้ลงไปแล้ว เราก็จะทานเป็นเป็นลูกๆอย่างนี้เลยค่ะ มาลองชิมดูนะคะ
ลูกขอไม่สั่งไม่สั่งแต่ตอนที่แม่จะอยู่ที่ฝรั่งเศสแม่จะจะไม่
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินนานนะคะ
จะให้แม่กินอีกเหรอลูก แม่อิ่มจนท้องจะแตกแล้ว
หนูสั่งแล้ว
แม่อิ่มมาก
แม่แม่แม่
มันมันมีแต่ของอร่อย แต่ก็
มันมีแค่นี้ที่แม่จะกินหนึ่งครั้งในละดี
ลา พอเราทานอาหารอิ่มเรียบร้อยจากร้าน Wisdom Buffet แล้วนะคะ เราก็ไปเดินย่อยอาหารต่อที่ห้าง Go Wholesale ค่ะ เป็นห้างค้าส่งวัตถุดิบอาหารขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ พอเข้าไปข้างในนะคะ ก็มีของเยอะแยะเต็มไปหมดค่ะ กว้างใหญ่ไพศาลมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้รากไม้สดๆ ปลาสดๆ และก็เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ที่นี่ก็ยังมีขายวุ้นเส้นตราต้นสนด้วยนะคะ มีทั้งแบบฟอกสีแล้วก็แบบไม่ฟอกสีค่ะ ซองใหญ่ซองเล็กมีหมดเลยนะคะ อุ้ยใครมาแอบดู เอ๊ะสามหรือใบมะกรูดนะคะอุ้ยกิโลกรัมละหกสิบห้าบาท
เดินไปเดินมาช็อปไปช็อปมาก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ
วันนี้เราจะมาทานอาหาร ตรงนี้ค่ะ
วันนี้พวกเราจะไปทานอาหารเย็นนะคะ
ร้านสุกี้นะคะ
เป็นอาหารยอดฮิตของคนไทยในตอนนี้ก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือร้านสุกี้ตีน้อยค่ะ ทางเดินเข้าร้านเขาก็จะมีของสะสมเก่าๆมาโชว์ให้ลูกค้าดูด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก่าๆ รถจักรยานเก่าๆนะคะ โทรศัพท์รุ่นนี้ใครเคยเห็นบ้างคะ รุ่นนี้ยายไหมเคยเห็นนะคะ เออวิทยุเก่าๆก็มีค่ะ ดูสิคะ มีแต่ของเก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะ หาดูยากนะคะแบบนี้ ยังไม่สั่งน้ำซุปหมาล่าค่ะ แบบเผ็ดๆนะคะ อันนี้แบบใส สั่งเส้นด้วยนะคะ เป็นวุ้นเส้นตราต้นสนค่ะ วุ้นเส้นอร่อยเหนียวนุ่มนะคะ เอาวางไว้ตรงนี้ยายไหมสั่งสองถาดค่ะ อันนี้ <coughs> นี่ค่ะ ครั้งแรกที่ยายไหมจะได้ชิมหมาล่านะคะ พูดจากใจจริงค่ะ เพิ่งจะมีโอกาสได้ชิมก็ครั้งนี้แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยนี่ลวกใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ สับปะรดอะไรนะคะ
เป็นน้ำสับปะรดเกลือ
สับปะรดพริกเกลือ อ่า แปลกจังเลย ต้องลองค่ะ สับปะรดพริกเกลือ
มีมีพริกออกมานิดนึง
อืม เผ็ดนิดๆค่ะ ไอ้บันเทิงนั่งยิ้มอย่างเดียวค่ะ ไอ้บันเทิงยังอิ่มอยู่ค่ะ กับมื้อเที่ยงนะคะ เพราะว่าเราทานเยอะมากเลยมื้อเที่ยง มาชิมหม่าล่า น้ำซุปหม่าล่าครั้งแรกในชีวิตนะคะ อันดับแรกวุ้นเส้นก่อนนะคะ เออฮ้อน อืม ได้กลิ่นเผ็ดแล้วค่ะ อืม เผ็ดจี๊ดจ๊าด เผ็ดมาก
Plaisir de voir manger comme ça, c'est plaisir.
ดูดิ ไอ้บุญเถิมบอกว่าดีใจมากๆที่เห็นยายไหมชอบหรอก
Donc, j'ai mangé ce midi, j'ai rien dit, hein.
ลูกชิ้นปลาไอ้ไม่ใช่เต้าหู้ปลา ใส่กุ้งลงไปค่ะ อืมสะใจมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ ก็ผัก ผักเยอะๆนะคะ
Non, non, mais je regarde mon téléphone. Ouais, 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 je reste avec toi.
กินอย่างเดียวค่ะ เพราะว่ากลับไปฝรั่งเศสเราไม่ได้ กินแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะ ไม่มี ค่ะ
Non, c'est normal, tu veux le voir. C'est maman à côté. Tu vas regarder.
ลาเอาเนื้อใส่ให้แม่น่ะ นะ
Oui, mais ça abonné, non, il faut pas que ça.
นี้เติมพริกได้นะคะ เติมพริกกับ กระเทียมค่ะ
Mange, mange, fort, là. Ça veut dire comment ça, je vais ici? Ça veut dire que le japonais. Ça, il les a. Il veut faire la table, il est ce japonais. Il a fait, il a fait un filet, un bord de table, il a fait. Ça fait?
อืม ผักเข็มทอง
Mmh, pas demain.
ชอบผักเยอะๆนะคะ เฮ้ยหล่น
Oui.
อิ่มคักอิ่มแน่พี่น้องคะ วันนี้เป็นวันที่พวกเราอิ่มอร่อยมากๆอีกวันหนึ่งเลยนะคะ ได้ที่นอนนุ่มๆ หมอนนุ่มๆ คืนนี้พวกเราต้องนอนหลับแบบลืมฝันไปเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้า ราตรีสวัสดิ์ค่ะ